นะคะ อันนี้ก็พบกับครูตาลอีกแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เมื่อวานเนี่ยเราเรียนเรื่องการรวม เพิ่มอีกกลับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ดูภาพต่อไปนี้เลยค่ะ ในภาพมีอะไรบ้างคะ มีเด็กๆกำลังนั่งเรียนหนังสืออยู่ มีใครบ้าง รู้จักไหม ไม่รู้จัก มีเด็กผู้ชายกี่คน เด็กผู้ชาย3คน เอ๊ะ เด็กๆดูจากตรงไหนถึงรู้ว่าเป็นเด็กผู้ชายคะ ดูจากทรงผม มีเด็กผู้หญิงกี่คนคะ2คน ดูจากทรงผมเหมือนกันใช่ไหม เอ๊ะ นอกจากทรงผมแล้ว ดูจากอะไรอีกได้คะ เด็กผู้ชายใส่กางเกง เด็กผู้หญิงใส่กระโปรง รองเท้าเหมือนกันไหมลูก รองเท้าก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้อันนี้คือความแตกต่างระหว่างเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ ทีนี้ถ้าครูตาลถามว่า เด็กผู้ชาย3คน กับเด็กผู้หญิง2คน รวมเป็นเด็กกี่คนคะ รวมเป็นเด็ก5คนคือเอามารวมกัน ทีนี้ดูตัวอย่างต่อไป มีส้ม2ผล ซื้อมาเพิ่มอีก5ผล รวมมีส้มกี่ผล เท่าไหร่คะ 7 เก่งมาก ต่อไป แก้วสีฟ้า3ใบ รวมกับแก้วสีแดง4ใบ รวมมีแก้วกี่ใบคะ 7ใบ เก่งมาก ต่อไป เค้ก4ชิ้น กับคุกกี้2ชิ้น รวมมีขนมกี่ชิ้นคะ 6ชิ้น เก่งมาก ทีนี้ ครูตาลจะ ให้เด็กๆดูอะไร นิดหนึ่ง ดูอันแรก ส้ม2ผล ซื้อมาเพิ่มอีก5ผล ครูตาลเปลี่ยนใหม่เป็น ปริ้ง เปลี่ยนเป็น2แล้วก็เครื่องหมายอะไรไม่รู้ 5 แล้วก็เครื่องหมายอะไรไม่รู้ 7 ใครทราบบ้างคะ เก่งมาก เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายเท่ากับ ส้ม2ผล ซื้อมาเพิ่มอีก5ผล รวมมีส้ม7ผล ครูตันก็เปลี่ยนเป็น2บวก5เท่ากับ7เด็กๆช่วยคิดข้อต่อไปสิ แก้วสีฟ้า3ใบ รวมกับแก้วสีแดง4ใบ เปลี่ยนเป็นอะไรคะ3บวก4เท่ากับ7เก่งมาก ต่อไป เค้ก4ชิ้น กับคุกกี้2ชิ้น รวมมีขนมกี่ชิ้น เขียนยังไงคะ4บวก2เท่ากับ6เด็กๆรู้ไหมว่าที่เราเขียนไป3ข้อเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าสัญลักษณ์การบวก สัญลักษณ์มีไว้ทำไม มีไว้เพื่อง่ายต่อการสื่อสาร ต่อการจดจำ เราจะเปลี่ยนคำว่า รวม คำว่าเพิ่ม คำว่ากับ เป็นเครื่องหมายบวก เพราะมันหมายถึงการบวก เราจะเปลี่ยนคำว่าเป็น เป็นเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้น2บวก5เท่ากับ7 3บวก4เท่ากับ7และ4บวก2เท่ากับ6เราเรียกว่าสัญลักษณ์การบวกนะคะทีนี้ลองมาทำดู ครูตาลจะมีโจทย์ให้ เด็กๆช่วยครูตาลคิดนะคะ ข้อ1 2รวมกับ2เป็นเท่าไหร่คะ4ไหนเด็กๆช่วยครูตาลเปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกซิได้ยังไง2บวก2เท่ากับ4เก่งมาก ต่อไปข้อ2 4กับ3เป็น7เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์การบวกคือ4บวก3เท่ากับ7ข้อต่อไป5เพิ่มอีก1เป็น6เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกคือ5บวก1เท่ากับ6ไหนใครเข้าใจแล้วยกมือ อยากทำแล้วใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวครูตาลมีงานให้ทำนะคะ5ข้อเนาะโอเค เดี๋ยวนักเรียนเปิดสมุดมาแล้วก็เขียนวันที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ลอกโจทย์เขียนคำสั่งว่าให้นักเรียนเขียนเป็นสัญลักษณ์การบวกนะคะครูตาลมีตัวอย่างให้ดู1ข้อ 4 รวมกับ 3 เป็น 7 เขียนเป็นสัญลักษณ์การบวกคือ 4 บวก 3 เท่ากับ 7 ข้อ 2 ทำเองนะคะ 1 กับ 2 เป็น ข้อ 3 3 เพิ่มอีก 2 เป็น ข้อ 4 4 กับ 5 เป็น และข้อ 5 5 กับ 3 เป็น เขียนชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งลงในกลุ่มไลน์คณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย